โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวช่างแซ็กนะครับ จะพาทุกคนมาดูแบตเตอเลี่ยนที่ผมใช้ทำงานนะครับ ทุกวันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผมทำคลิปนี้นะครับ อยากจะบอกทุกคนว่า แบตเตอเลี่ยนที่ดีไม่จำเป็นต้องราคาแพงนะครับ จำผมไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าแบตเตอเลี่ยนที่แพงเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากับราคาหลักร้อยก็ได้นะครับ จึงอยากให้ลองเปิดใจนะครับ ใช้พวกราคาหลักร้อยดูนะครับ <coughs> เพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาทำค่อนข้างดีเลยนะครับนะ อย่างที่ผมเลือกคัดสรรมาเนี่ยไม่ใช่ว่า ไม่ดีนะครับ ตัวนี้ผมคัดมาแล้วว่าดีแน่นอนนะครับ ยี่ห้อที่ผมจะบอกทุกคนนะครับว่าที่ผมใช้เนี่ยผมใช้งานจริงๆนะครับ ผมใช้หน้างานจริงๆนะครับ ไม่ได้มา ซีซัวตะนะครับ โอเคครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ <coughs> อันดับแรกเลยนะครับ ขึ้นทรงนะครับ นี่ขึ้นทรงผมใช้เป็น นะครับ ให้ทุกคนนะครับ จำดีๆนะครับ แล้วก็ไปลอง search หาซื้อมาใช้ก็ดูนะครับ ข้อมูลนี้นะครับ ผมว่าเป็นประโยชน์ให้กับ ใครที่กำลังอยากได้แบตเตอรี่ตัวแรกแบบถูกๆนะครับ แล้วก็ดีเลยนะครับ ไม่ต้องไปลองซื้อแบบ ซื้อไปแล้วไม่ดีอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวแรก Kemei 1987 นะครับ นี่ครับ Kemei 1987 นะครับ ตัวที่ 1 เอาไว้ขึ้นทรงนะครับ ไถผมหนา ไถผมแบบ ผม ดีอ่ะ ตัวนี้นะครับ ไถผมไปขึ้นทรงอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นKemei อะไรสักอย่างนะครับผมลืมชื่อนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Kemei ตัวนี้ ตัวสีขาวแบบนี้เลยทุกคนดูรูปไว้ก็ได้แล้วพิมพ์คำว่า Kemei มันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตัวแบบนี้มันจริงๆมันจะมีคำว่า Kemei ด้วยนะครับ แต่ว่ามันลบนะครับ แล้วมาดูตัวที่3ครับ ตัวนี้ Kemei 5017 นะครับ ตัวนี้ มันจะมี อยู่2อย่างนะครับ ทุกคนให้จำไว้เลยนะครับว่า มันจะมีตัวฟันเดิมนะครับ ฟันเดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฟันเดิมครับ มันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เพิ่มลับคมนะครับ แล้วก็ตีปีกนะครับ เพิ่มลับคมมันดียังไงนะครับ มันดีตรงที่ว่าเราใช้กันขอบได้ แบบกันขอบได้สวยนะครับนี่ มันจะกันขอบเนี่ย กันขอบพวกแบบเนี้ย นะครับ กันขอบทำเส้นทำอะไรเงี้ย มันจะคมแล้วก็ชัดนะครับ ส่วนตัวนี้ถามว่าคมไหม คมนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่คมนะครับ สามารถตัดทรงนักเรียนได้ แล้วก็มีฟันรองเบอร์รองอะไรให้ครบนะครับ เจ้า จริงๆแล้วผมใช้หลักๆเป็น2ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เอาไว้ใช้เวลาแบบ เมื่อยมือนะครับ ตัวนี้มันเบานะครับ ส่วนตัวนี้ ไม่ต้องสืบนะครับ ว่าตัวนี้หนักไหมหนักนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ หนักแต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูแข็งแรงมากกว่านะครับ แล้วก็ไถผมแบบสบายนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยไถผมหนาๆมันจะดังกากกากอะไรเงี้ย มันเอาไว้ไล่เฟดนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็เป็นคร่าวๆที่ผม หยิบยกมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่นะครับ จริงๆตัวเป็นพันผมจะซื้อใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมซื้อใช้มาหมดแล้ว นะครับ แล้วผมก็เอาเก็บไว้แล้ว ผมใช้แค่นี้พอนะครับ แค่นี้ก็สร้างรายได้ให้กับผมเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผม ไม่ต้องแชร์ก็ได้ แค่กดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ